ความมืดปกคลุมเนินกอไผ่รวกที่ทหารหลงป่าทั้งหกนายช่วยกันสร้างที่พักขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา แสงจันทร์นวลอ่อนสาดส่องลอดคบไม้ใหญ่เหนือช่องว่างที่กิ่งก้านคาคบยังก่ายกันไม่ถึง ท้องฟ้าสีดำแห่งราตรีกาลมีดาวดวงเล็กๆลอยเด่นให้เห็นอยู่สองสามดวงบนท้องฟ้าไกลลิบ เปรียบเหมือนเพื่อนที่ช่วยคลายความเงียบเหงายามเมื่อเพื่อนร่วมชะตากรรมพากันหลับไหลพักผ่อนด้วยความเหนื่อยล้าตรากตรำพลสมศักดิ์ซึ่งรับอาสาอยู่ยามกองไฟเป็นเพื่อนยังคงนั่งซุนฟืนอยู่ข้างกองไฟที่ให้แสงสีแดงส้มท่ามกลางแสงสีเหลืองนวลแห่งจันทรา เรือตรีจักรพัฒน์นั่งเหยียดขาเอนหลังพิงก้อนหินใหญ่แงนหน้าขึ้นมองหมู่ดาวสองสามดวง ที่ปรากฏอยู่บนผืนฟ้าสีดำสนิท เสียงรีดริ่งเรไรดังแว่วเป็นระยะเหมือนสัญญาณป่าซึ่งบางครั้งก็ดังเซ็งแซ่เหมือนพวกมันพากันมาร้องขับกล่อมอยู่ใกล้ๆบางครั้งกลับเงียบสนิทลงราวกับมันนัดกันไว้ หมวดครับกาแฟครับ ผมเห็นหมวดยังไม่หลับเลยชงกาแฟมาให้ พลสมศักดิ์ประคองแก้วไม้ไผ่ที่มีกาแฟกลิ่นกลุ่นหอมเข้าจมูกมาส่งให้ ขอบใจมากสมศักดิ์ยังไม่หมดเหลือกาแฟ ผู้หมวดหนุ่มตอบรับพร้อมกับคำถามในลักษณะชวนคุย ยังครับมีหมวดกินอยู่คนเดียวเพิ่งหมดไปสองสามซองเองครับ กาแฟมีตั้งห่อหนึ่ง พลสมศักดิ์ตอบพร้อมกับมองผู้บังคับบัญชาที่พยักหน้ารับคำตอบนั้น เป็นไงบ้างสมศักดิ์หลงป่ากันมาหลายวันแล้วยังหาทางออกกันไม่เจอเลย คิดถึงบ้านแล้วหรือยัง ผู้หมวดหนุ่มถามผู้ใต้บังคับบัญชาพร้อมกับยิ้มน้อยๆ ไม่หรอกครับ ผมไม่มีบ้านมีแต่ชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านของน้า ตัวผมอาศัยวัดอยู่ครับพ่อแม่ผมก็เสียตั้งแต่ผมยังเล็กๆก็อาศัยกับตายายพอสิ้นตายายก็มีแต่พวกน้าที่ส่งเสียผมเรียนหนังสือ พวกน้าๆเขาก็มีลูกมีหลานมีภาระของเขา ผมก็เลยขอออกจากบ้านทำงานเลี้ยงตัวเองอาศัยวัดอยู่ อยู่รวมกับน้าๆปัญหาเยอะครับและเป็นการเพิ่มภาระให้เขาด้วยผมก็เลยขอออกไปหาอยู่หากินเองครับ พลสมศักดิ์เล่าชีวิตตัวเองให้ผู้บังคับบัญชาฟังด้วยใบหน้าหมองๆไม่เหมือนตอนที่อยู่กับเพื่อนที่พลสมศักดิ์จะดูร่าเริงแต่เป็นคนพูดน้อย อ้าวแล้วมาเป็นทหารยังไงล่ะ ผู้หมวดหนุ่มถามขึ้นด้วยความสงสัยในชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ใต้บังคับบัญชา ผมมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านของน้าครับ พอถึงเวลาอายุครบก็ไปทำบัตรประชาชนพร้อมกับต้องขึ้นทะเบียนทหารตามกฎหมายด้วยครับ พอถึงเวลาก็ไปตรวจคัดเลือกจับได้ใบแดงก็มาเป็นทหารนี่แหละครับ ผมไม่มีอะไรเลยหลวงตาก็เพิ่งมรณภาพไปเมื่อสองปีก่อนชีวิตผมไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วครับ พลสมศักดิ์พูดจบหยิบแก้วไม้ไผ่ที่ผู้บังคับบัญชาดื่มกาแฟหมดแล้วเดินกลับไปซุนฟืนเข้ากองไฟเหมือนกับไม่อยากจะเล่าอะไรต่ออีก ชีวิตคนที่ดิ้นรนเพื่อการดำรงอยู่ช่างมีหลายสิ่งหลายอย่างปนเปอยู่ในหลายชีวิต พลสมศักดิ์ก็เป็นอีกชีวิตหนึ่งที่มีทั้งสุขและทุกข์ให้ต่อสู้ดิ้นรนกันไป ผู้หมวดหนุ่มมองตามร่างของผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยความคิดที่รู้สึกสงสาร ไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติยามต้องตกอยู่ในชะตากรรมที่ยังไม่มีจุดหมายไม่เห็นอนาคตอยู่ด้วยกัน ซึ่งคงมีอีกหลายอย่างที่พลสมศักดิ์ไม่ได้เล่าให้ฟังแต่เลือกที่จะเก็บไว้กับใบหน้าและแววตาเศร้าๆของเขา พลสมศักดิ์เดินถือแก้วกาแฟที่ทำจากกระบอกไม้ไผ่ไปทรุดกายลงนั่งข้างกองไฟที่เดิม หยิบกระบอกไม้ไผ่ที่ใส่น้ำฝนเทล้างแก้วกาแฟให้ผู้บังคับบัญชาก่อนจะวางคว่ำไว้บนก้อนหินเล็กข้างตัว ถอดรองเท้าท็อปบูทและถุงเท้าออกวางผิงข้างกองไฟเพื่อให้ความร้อนจากเปลวขับไล่ความอับชื้นที่อยู่ภายใน สายตาของหมวดจักรพรรดิละจากร่างและอากัปกิริยาของผู้ใต้บังคับบัญชาเงยขึ้นมองท้องฟ้าที่มีดาวสองสามดวงปรากฏอยู่แต่บัดนี้หายไปแล้วคงเหลือแต่ผืนฟ้าสีดำมืดก่อนจะเอนหลังพิงก้อนหินซึ่งรองรับศีรษะให้หนุนได้อย่างพอเหมาะ สายลมยามดึกพัดโชยมาเบาๆต้องร่างกายที่เหนื่อยล้ามาตลอดวัน พร้อมกับจิตใจที่ล่องลอยสู่ท้องนภาที่มืดดำอยู่เบื้องบน จนหลับไป หมวด หมวด หมวดเอ้ย ตื่นเถอะ ตื่น ตื่นได้แล้ว เร็ว เสียงเหมือนคนมีอายุแว่วเข้าสู่ห้วงแห่งการรับรู้ หืม ผู้หมวดหนุ่มขานรับด้วยสมองที่กำลังงัวเงียจากการเคลิ้มหลับพยายามนึกทบทวนว่าเสียงใครลูกน้องเขาไม่มีใครที่มีน้ำเสียงแบบนี้ แล้วเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงใคร ผู้หมวดหนุ่มลืมตาโพลงเมื่อรู้สึกได้ว่าเสียงที่ปลุกให้ตื่นขึ้นไม่ใช่เสียงคนใดคนหนึ่งในกลุ่มของเขา ผงกร่างลุกขึ้นนั่งสิ่งแรกที่นึกถึงคือพลสมศักดิ์เพราะเข้าเวรกองไฟอยู่ด้วยกันแต่เขากลับเผลอหลับไปตอนไหน ภาพที่เห็นเมื่อมองไปยังร่างของพลสมศักดิ์ซึ่งนอนหงายอยู่ข้างกองไฟทำให้ชาวูบถึงปลายเท้า ร่างเล็กผอมดำของสัตว์อะไรสักอย่างกำลังก้มอยู่ที่ปลายเท้าของพลสมศักดิ์ซึ่งยังคงนอนนิ่งเหมือนกับหลับลึกอยู่ในความฝันไม่ไหวติงและไม่รู้สึกว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นที่ปลายเท้าของตน ผู้หมวดหนุ่มคว้า เอ็ม สิบหก ประจำกายที่วางแนบท่อนขาที่เหยียดยาวอยู่ ค่อยๆขยับลุกขึ้นอย่างเงียบกริบจะหลดปลายเท้าเดินค้อมตัวเข้าหาร่างที่อยู่ปลายเท้าของผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างแผ่วเบา ร่างที่ก้มงุดอยู่ปลายเท้าของพลสมศักดิ์ยังไม่มีทีท่าว่าจะรู้ตัว ร่างนั้นมีแต่หนังหุ้มกระดูกขนสีดำขึ้นอยู่ประปราย ศีรษะโล้นเลี่ยนมีแต่หนังหุ้มกะโหลกใบหูแหลมขึ้นด้านบนศีรษะทั้งสองข้าง ผู้หมวดหนุ่มยังบอกกับตัวเองไม่ได้ถึงสิ่งที่เห็นอยู่ว่าเป็นสัตว์ชนิดไหน พานท้าย เอ็ม สิบหก ในมือหมวดจักรพรรดิกระทุ้งเข้าสีข้างของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นเต็มแรง ร่างเล็กที่มีแต่หนังหุ้มกระดูกกระเด็นหลุดจากปลายเท้าของพลสมศักดิ์ล้มกลิ้งไปอีกทาง ส่งสายตาแดงเลือจ้องมองผู้หมวดหนุ่มเขม็งก่อนจะผุดลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว รูปร่างเหมือนลิงที่มีแต่หนังหุ้มกระดูกนั้นหันมาประจันหน้ากับผู้หมวดหนุ่ม เป็นร่างขนาดลิงตัวเขื่องผอมมีแต่หนังหุ้มกระดูกสีดำคล้ำแต่ส่วนท้องกลับป่องออกมาเหมือนคนขาดสารอาหารช่วงขาเล็กเรียวจนมองเหมือนมีขาข้างเดียว ใบหน้าเหี่ยวย่นเหมือนคนแก่แก้มตอบลึกโหนกแก้มแหลมเลยกรอบของใบหน้า ดวงตาปูดโปนกลมโตจนผิดสัดส่วน ใบหูตั้งแหลมขึ้นด้านบน ร่างเล็กที่เหมือนปีศาจจากนรกยกแขนที่มีขนยาวประปรายกางมือที่มีเล็บแหลมทั้งสองข้างเหมือนจะกระโจนเข้าหา ปากแสยะเหมือนจะเปล่งเสียงอะไรสักอย่างมองเห็นฟันที่แหลมเล็กเรียงอยู่เต็มปาก ดวงตากลมใหญ่นั้นออกประกายแดงจัดจ้องมองร่างผู้หมวดหนุ่มเขม็งในเสี้ยวนาทีที่เหมือนจะโผนเข้าใส่ เอ็ม สิบหก ในมือหมวดหนุ่มก็ระเบิดเข้ากลางอกของมันอย่างถนัดถนี ร่างอัปลักษณ์กระเด็นหงายท้องนิ่งอยู่กับที่ เลือดสีดำรินทะลักออกจากบาดแผลพร้อมกับเสียงก๋อยก๋อย ก๋อยก๋อยเซ็งแซ่อยู่ในแนวป่าทึบด้านที่ผู้ใต้บังคับบัญชาไปหักท่อนฟืนมาก่อไฟ เสียงร้องประหลาดนั้นห่างออกไปห่างออกไปอย่างรวดเร็ว ผู้หมวดหนุ่มถลันเข้าหาร่างของพลสมศักดิ์ที่ยังคงนอนนิ่งไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงปืนที่ดังขึ้นใกล้ๆผู้หมวดหนุ่มก้มมองที่ปลายเท้าของลูกน้องเลือดไหลรินแดงอยู่บริเวณที่เท้าของพลสมศักดิ์วางอยู่ หมวดครับเกิดอะไรขึ้นครับผมได้ยินเสียงปืน จ่าชาติชายเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่บอกถึงอาการตกใจพร้อมกับพลทหารอีกสามนายกับอาวุธครบมือ ยืนเรียงอยู่ใกล้ร่างของพลสมศักดิ์ซึ่งยังคงนอนหลับตานิ่ง ช่วยกันดูพลสมศักดิ์ก่อนโดนตัวอะไรก็ไม่รู้กัดที่เท้าเลือดยังออกอยู่นั่น เรียกก็ไม่รู้สึกตัวเลย ผู้หมวดหนุ่มบอกผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยน้ำเสียงที่ยังคงตื่นตระหนก ทุกคนทรุดตัวลงนั่งข้างพลสมศักดิ์บีบนวดเขย่าตัวเพื่อให้พลสมศักดิ์รู้สึกตัวขึ้นแต่ร่างนั้นยังคงนอนนิ่ง จ่าชาติชายเอื้อมมือจับชีพจรของผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยสายตาที่มีแววกังวล อึดใจต่อมาสีหน้าของทุกคนก็ดีขึ้นเมื่อได้ยินเสียงจ่าชาติชาย สมศักดิ์ยังไม่ตาย ชีพจรยังเต้นอยู่ ในขณะที่ทุกคนกำลังตื่นตกใจกับชะตากรรมของพลสมศักดิ์หมวดจักรพรรดิซึ่งยืนมองร่างผอมติดกระดูกที่นอนหงายอยู่กับพื้นด้วยฤทธิ์ของกระสุน เอ็ม สิบหก เมื่อครู่ บัดนี้ร่างที่นอนนิ่งอยู่นั้นขยับตัวลุกขึ้นช้าๆสองมือของเจ้าสัตว์อัปลักษณ์กุมอยู่ที่หน้าอกที่มีเลือดสีดำข้นไหลสู่ท่อนขาที่เรียวเล็กก่อนจะส่งเสียงร้องก๋อยก๋อย ก๋อยก๋อย แล้วหันหลังกลับโดดหยองหยองจากไปตามเสียงพวกที่ร้องเหมือนกันลับไปกับชายป่า ไม่น่าเชื่อว่าร่างที่เล็กขนาดลิงของมันจะลุกหนีไปได้เพราะอำนาจทะลุทะลวงของกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร ซึ่งมีทั้งความแรงและความเร็วต้นจะไม่สามารถหยุดมันให้นิ่งสนิทอยู่กับที่ได้ เมื่อรู้ว่าพลสมศักดิ์ยังไม่ตายทั้งจ่าชาติชายและพลทหารอีกสามนายต่างก็ช่วยกันบีบนวด น้ำฝนในกระบอกไม้ไผ่ถูกนำมาเช็ดหน้าเช็ดตาเนื้อตัวของพลสมศักดิ์ จนใบหน้าที่หลับตานิ่งเริ่มมีอาการรับรู้ วิชาญไปเอาเป้หมวดมาทีในนั้นมีชุดปฐมพยาบาลมีแอลกอฮอล์ล้างแผลต้องทำความสะอาดแผลที่เท้าพลสมศักดิ์ก่อน ไอ้ตัวนั้นมันไม่น่าจะสะอาดเดี๋ยวเกิดติดเชื้อจะลำบาก สิ้นเสียงของผู้หมวดหนุ่มพลวิชาญก็วิ่งกลับไปที่เพิงพัก และกลับมาพร้อมกับเป้หลังของหมวดจักรพรรดิ พลสมศักดิ์รู้สึกตัวขึ้นจากการช่วยเหลือของทุกคนที่ร่วมชะตากรรม บาดแผลที่เป็นรอยเขี้ยวที่นิ้วโป้งเท้าถูกทำความสะอาดใส่ยาและพันทับด้วยสำลีผ้าพันแผล เลือดที่ไหลออกจากบาดแผลเล็กๆจากคมเขี้ยวหยุดไหล พลสมศักดิ์นอนลืมตาทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองด้วยอาการงุนงง แต่ยังนึกไม่ออกว่าประสบกับเหตุการณ์นี้อย่างไร นอกจากภาพของกองไฟที่สว่างอยู่จากการใส่ฟืนของเขาผุดขึ้นมาเป็นภาพสุดท้ายในความทรงจำ ผมไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรไป พลสมศักดิ์พึมพำเหมือนไม่มีแรงจะเปล่งเสียง ไม่เป็นไรสมศักดิ์นอนพักซะก่อน ค่อยๆนึก พอร่างกายดีขึ้นก็นึกออกเองแหละ จ่าชาติชายพูดขึ้นในขณะที่การช่วยกันทำแผลของพลทหารทั้งสามเสร็จเรียบร้อยลง มันเกิดอะไรขึ้นครับหมวด ผมได้ยินเสียงปืน ไอ้พวกนี้ก็ตกใจตื่นออกมาด้วย เป็นห่วงหมวดกับสมศักดิ์ครับ จ่าชาติชายถามขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับสายตาของพลทหารอีกสามนายที่มองหน้าผู้บังคับบัญชาด้วยสีหน้าที่สงสัยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเราเอาฟืนท่อนใหญ่ใส่กองไฟก่อน มันจะได้ไหม้ช้าหน่อย แล้วช่วยกันเก็บของ พาสมศักดิ์เข้าไปพักผ่อนในที่พัก ไปกันหมดนี่แหละ เดี๋ยวหมวดเล่าให้ฟัง เสียงหมวดหนุ่มสั่งการเหมือนกับยืดเวลาในการเรียบเรียงเหตุร้ายที่เกิดขึ้น เพราะหมวดหนุ่มก็งุนงงกับเหตุการณ์นี้เช่นกัน เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นถูกเรียบเรียงอย่างละเอียดออกจากน้ำเสียงของหมวดจักรพรรดิ เริ่มจากการถูกปลุกให้ตื่นจากเสียงที่ไม่คุ้นหู จนถึงเจ้าปีศาจอัปลักษณ์ร่างเล็กที่ถูกยิงนอนหงายนิ่งอยู่กับที่ สู่ความคิดและการรับรู้ของผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคน และช่วยกันคิดว่าเหตุร้ายนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เจ้าร่างดำเล็กที่มีแต่หนังหุ้มกระดูกที่ทุกคนเห็นมันโดดหนีไปพร้อมกับเสียงร้องแปลกๆที่บาดลึกสู่การได้ยินนี้คือตัวอะไร วงสนทนาที่มีผู้เล่าและผู้ฟังเงียบลงไม่มีใครเอ่ยคำใดออกมาเมื่อผู้หมวดหนุ่มเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดจบลง ภายในเพิงพักได้ยินเพียงเสียงหายใจแผ่วๆของพลสมศักดิ์ที่แทบจะหลับลงทันทีเมื่อถูกพาเข้ามานอนในที่พัก สายตาของทุกคนจับอยู่ที่ร่างของพลสมศักดิ์ซึ่งหลับตานิ่งอยู่ข้างๆและทรวงอกที่สะท้อนขึ้นลงช้าๆสม่ำเสมอ หมวดว่าป่าที่เราหลงกันอยู่เนี่ยมันแปลกๆตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าครับ ป่าบ้านเราไม่น่าจะหลงเหลือความรกทึบและสัตว์ป่าที่ชุกชุมมากมายแบบนี้ รวมถึงเหตุการณ์ที่น่าพิศวงสงสัยต่างๆมันก็น่าจะหมดไปจากป่าบ้านเรานานแล้ว เสียงจ่าชาติชายทำลายความเงียบของวงสนทนาขึ้นอีกครั้งหลังจากตกอยู่ในสภาวะเงียบงันเป็นเวลานาน หมวดก็รู้สึกเหมือนที่จ่าว่านั่นแหละเพียงแต่หมวดไม่ได้พูดให้พวกเราฟัง มันแปลกตั้งแต่เราเดินวนไปวนมาที่เนินพิศวงตอนแรก พวกเราลองคิดดูนะ ระยะทางที่เราถูกซุ่มโจมตีจนถึงเนินพิศวงนั่นมันไม่น่าจะไกลกันมาก แต่ทำไมพวกเราตั้งหลายคนกลับจำทางไม่ได้สักคนจนกลับไม่ถูก และยิ่งเดินก็เหมือนยิ่งเข้าป่าลึกเข้าไปทุกที จะเชื่อเรื่องมิติแห่งกาลเวลาที่เราเคยอ่านในหนังสือนิยายหรือในหนังในละครบ้างไหม เสียงของหมวดจักรพรรดิที่พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบๆเรื่อยๆแต่กลับทำให้วงสนทนาเงียบงันกันไปอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ร่างของผู้หมวดหนุ่มจะเอนพิงกอไผ่รวกหลับไปอย่างรวดเร็ว แสงของวันใหม่แจ่มจ้าขึ้นในการมองเห็น เมื่อผู้หมวดหนุ่มลืมตาขึ้น แสงแดดแสงแรกที่เห็นนับตั้งแต่เดินบุกอยู่ในป่ากันมาเป็นเวลาหลายวันสาดส่องลงจากช่องว่างของคาคบที่แหงนดูดาวและท้องฟ้าที่ดำมืดเมื่อคืน ความสว่างไสวของแสงแดดส่องให้เห็นทุกสิ่งรอบตัวชัดเจนแจ่มชัดผิดไปจากทุกวันที่มีแต่ความสว่างมัวหม่น ภายในเพิงพักว่างเปล่าไร้เงาร่างของผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งห้าคน ผู้หมวดหนุ่มค่อยๆยันกายลุกขึ้นบิดตัวไปมาเพื่อคลายความเมื่อยปวดจากการเอนหลับอยู่กับโคนกอไผ่รวก เหลือบมองไปทางกองไฟที่เกิดเหตุชวนพิศวงและตื่นตกใจเมื่อคืน ก็พบร่างของพลสมศักดิ์กำลังเดินมองรอบๆบริเวณเหมือนกำลังมองหาร่องรอยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเขา นิ้วโป้งข้างหนึ่งของเท้าที่เปล่าเปลือย ยังคงมีผ้าพันแผลสีขาวพันติดอยู่ เสียงหัวเราะพูดคุยเอะอะแว่วมาจากหลังกอไผ่รวกเดี๋ยวเดียวเสียงเอะอะหัวเราะครื้นเครงก็มาดังอยู่ที่กองไฟที่พลสมศักดิ์ยืนอยู่ เป็นไงวะสมศักดิ์ดีขึ้นหรือยัง เสียงวิชาญเอ่ยถามเพื่อนเสียงดังลั่น ดีขึ้นแล้วแต่รู้สึกเพลียมากเลย ได้อะไรมากินจะได้รีบทำเดี๋ยวหมวดตื่นจะได้กินกัน ควันไฟลอยขึ้นจากกองที่พลทหารทั้งสี่นั่งล้อมกันอยู่ในขณะที่จ่าชาติชายซึ่งเดินมาถึงที่หลังวางปืนพิงกับก้อนหินก่อนจะทรุดตัวลงนั่ง หมวดจักรพรรดิยืนมองผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งห้าด้วยความชื่นชมในความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก่อนจะก้าวเท้าเดินไปหา บนร้านไม้รวกที่วางอยู่เหนือกองถ่านแดงโร่มีไม้เสียบปลาใหญ่สี่ห้าตัวและสัตว์ขนาดกระต่ายอีกสองตัวที่ถูกทำมาอย่างเรียบร้อยวางอยู่บนร้านไม้รวกนั้น ในกองไฟยังมีหน่อไม้เล็กๆอยู่ในกองถ่าน ไปเอาพวกนี้มาจากไหนเยอะแยะเลย ผู้หมวดหนุ่มถามลูกน้องที่พูดคุยกันสนุกสนานคงดีใจกันที่วันนี้มีอาหารหลากหลายแทนมันเผาเผือกเผาที่แทบจะเป็นอาหารหลักของทุกๆวัน วันนี้โละอาหารเก่าทั้งหมดเลยครับได้อาหารใหม่มา เลยที่เราพักไปทางด้านหลังครับมีแอ่งน้ำไหลท่าทางจะลึกเพราะมันมีร่องไหลไปตามทางอีก ต้นน้ำมันมาจากร่องน้ำเล็กๆที่เนินข้างหลังเรานี่แหละเห็นมีปลาเล็กๆว่ายอยู่ผมก็เลยกลับมาเอาเบ็ดกับสายเอ็นในเป้ไปลองดูครับได้ตัวใหญ่ๆมาสี่ห้าตัวนี่แหละ น้ำก็ใสดีแต่ไม่กล้าลงอาบกันครับกลัวไอ้เข้ในบึงนั่นจะมาอาศัยอยู่ตรงนี้ด้วย ส่วนไอ้สองตัวนี่ผมทำแล้ววางไว้ตั้งแต่เช้ามืด ไม่รู้ว่าเป็นหนูพุกหรือเปล่ารูปร่างมันเหมือนครับแต่ตัวมันใหญ่มาก มันขุดรูอยู่ตรงโคนไม้รวกใกล้ๆเรานี่เอง สามพลทหารผลัดกันเล่าถึงที่มาของอาหารที่กำลังใกล้จะสุกอยู่บนร้านเหนือกองไฟตรงหน้า จ่าชาติชายทำหน้าที่เขี่ยหน่อไม้ลวกในกองไฟให้สุกทั่วกัน เสียงน้ำจากหน่อไม้และมันของปลาและหนูพุก หยดลงกองไฟเสียงดังฉี่ฉี่พร้อมควันและกลิ่นปิ้งย่างลอยขึ้นสู่จมูกของทุกคน วันนี้เราจะพักกันที่นี่อีกคืนนะจะดูแผลของพลสมศักดิ์ด้วย หมวดเองก็รู้สึกเพลียๆยังไงก็ไม่รู้ เมื่อตอนใกล้สว่างก็หลับยาวเพิ่งตื่นเนี่ยแหละ ผู้หมวดหนุ่มพูดขึ้นหลังจากอาหารมื้อเช้าที่ดูดีกว่าทุกวันผ่านพ้นไป ดีเลยครับหมวด พวกผมจะได้ไปหาเสบียงเตรียมไว้วันต่อไป หมวดกับสมศักดิ์พักผ่อนอยู่นี่นะครับไม่ต้องห่วงพวกผมป่าแถวนี้ไม่ถึงกับทึบมากครับ จ่าชาติชายพูดแทนพลทหารอีกสามนายที่มีรอยยิ้มพลายอยู่บนใบหน้าเพราะวันนี้จะได้พักการบุกบั่นหนึ่งวันเพื่อเตรียมกายและใจผจญกับสิ่งต่างๆในวันต่อไป หลังอาหารมื้อเย็นที่สิ้นสุดลงเมื่อใกล้ค่ำด้วยอาหารที่จ่าชาติชายและพลทหารทั้งสามออกไปหามาทำอย่างสมบูรณ์ ทั้งเนื้อสัตว์เนื้อปลาและยังเหลือเป็นเสบียงในวันพรุ่งนี้ได้อีกทั้งวัน ทั้งหัวมันหัวกลอยที่มีเกลื่อนกลาดอยู่ทั่วไปก็ถูกขุดมาเพิ่มความหลากหลายในมื้อเย็น อาหารประเภทพืชผักดูช่างมีมากมายในป่าบริเวณนี้ผิดกับพวกสัตว์ป่าที่ดูจะหายาก จนทำให้รู้สึกแปลกกับสภาพป่าแถบนี้ที่มีแต่สัตว์เล็กๆเหลือให้เป็นอาหาร ความมืดเข้าปกคลุมบริเวณเนินไผ่รวกอีกคืนหนึ่งในการพักแรมของทหารหลงป่าทั้งหก กองไฟถูกย้ายมาใกล้เพิงพักมากขึ้น ภาพของอสุรกายกึ่งสัตว์อัปลักษณ์ที่ถูกปืนจนคิดว่าตายไปแล้วแต่กลับลุกหนีหายไปได้ตนนั้น ผุดขึ้นในความคิดของทุกคน ความประหวั่นพรั่นพรึงจึงกลุ่นอยู่ในความคิดของทหารทั้งหกเพราะทุกคนเห็นกับตาว่าอาวุธปืนยังไม่สามารถหยุดชีวิตของมันได้ เสียงพูดคุยตอนหัวค่ำเริ่มน้อยลง เบาลง จนในที่สุดได้แต่นั่งมองกันไปมาสลับกับการมองออกสู่แสงจันทร์นวลที่ส่องสู่พื้นเนินหน้าที่พัก ไม่มีใครหลับตาลงได้ ก้อยก้อย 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 เสียงที่ให้ความรู้สึกเย็นยะเยือกบาดลึกในโสตประสาทของทหารทั้งหกท่ามกลางความมืดสงัด เสียงร้องหรีดหริ่งเรไรสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่ใช้ความมืดของราตรีเป็นเวลาหากินพากันเงียบเสียงลง เหมือนกับสิ่งมีชีวิตหลงเหลืออยู่เพียงหกชีวิตในเพิงพักนี้เท่านั้น หมวด เสียงไอ้ตัวเมื่อคืนใช่ไหม เสียงมันเหมือนมีหลายตัวเลยครับ จ่าชาติชายพูดด้วยน้ำเสียงสั่นพร้อมกับหน้าตาเลิกลักของพลทหารทั้งสี่ อืม ใจเย็นๆก่อนไม่ต้องกลัว ผู้หมวดหนุ่มกัดฟันปลอบใจผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งที่ใจรู้สึกตื่นเต้นไม่แพ้กัน ไม่กลัวแต่จะแก้ไขวิกฤตนี้อย่างไร เสียงร้องประหลาดใกล้เข้ามาทุกทีจนในที่สุดเสียงร้องก๋อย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 นั้นเหมือนดังอยู่รอบเพิงพัก เอาฟืนดุ้นที่เหมาะมือใส่กองไฟคนละดุ้นสิ่งมีชีวิตและสิ่งมีอาถรรพ์ทุกชนิดมักจะกลัวไฟถ้าจวนตัวก็ใช้ฟืนที่ติดไฟช่วยกันไล่อย่าให้มันถึงตัวได้ บางครั้งเราก็ใช้ปืนนะถึงแม้จะฆ่ามันไม่ได้แต่ก็ทำให้มันหยุดได้ระยะหนึ่ง เสียงผู้หมวดหนุ่มร้องสั่งด้วยน้ำเสียงเฉียบขาดจริงจังเพื่อปลุกปลอบขวัญทุกคนที่เริ่มขยับเบียดชิดกันมากขึ้น เสียงร้องประหลาดที่บาดลึกเข้าสู่ความรู้สึกของทหารทั้งหกบัดนี้ดังอยู่รอบเพิงพัก และหยุดอยู่เพียงนั้นเพราะไม่มีด้านไหนที่ส่งเสียงร้องใกล้เข้ามาอีกนอกจาก ด้านหน้าเพิงพักที่เว้นว่างไว้ไม่ทำลูกกรงหรือไม้กั้นใดๆเพื่อสะดวกในการเข้าออกเติมฟืนเข้ากองไฟ ร่างดำเล็กของอสุรกายอัปลักษณ์ที่ตราตรึงอยู่ในความทรงจำของหมวดจักรพรรดิ ที่เป็นคนเดียวที่เห็นความอัปลักษณ์ของร่างนั้นชัดเจนที่สุด และบัดนี้ร่างอัปลักษณ์นั้นก็แจ่มชัดอยู่ในสายตาของทหารอีกห้านาย หมวด หมวด เสียงใครไม่รู้แต่สั่นเครือแหบพร่าแว่วเข้าหู ไม่ต้องกลัวเราเป็นทหาร ต้องเข้มแข็ง ต้องสู้ หมวดหนุ่มเค้นเสียงรอดไรฟันให้ทุกคนได้ยิน ร่างอัปลักษณ์เพียงตัวเดียวเดินช้าๆเข้ามาใกล้กองไฟหน้าเพิงพักทั้งๆที่มีเสียงร้องของพวกมันรอบไปหมด เสียงเคลื่อนไหวของ เอ็ม สิบหก ในมือผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งห้าดังขึ้นแทบจะพร้อมกัน อย่าดูมันก่อน มันมาตัวเดียวทั้งๆที่พวกมันล้อมเราไว้หมดทุกด้าน ผู้หมวดหนุ่มร้องสั่งแบบใจดีสู้เสือ อสุรกายกึ่งสัตว์ร่างเล็กอัปลักษณ์ก้าวผ่านกองไฟมาหยุดยืนหน้าเพิงพักสองมือยังคงกุมหน้าอกที่รอยเลือดสีดำของมันยังปรากฏให้เห็น ดวงตากลมโตแดงเรื่อจ้องมองทหารทั้งหกก่อนจะหยุดสายตาของมันที่พลสมศักดิ์ เพียงอึดใจเดียวทหารทั้งห้าก็รับรู้ถึงความผิดปกติ ปืนในมือของพลสมศักดิ์ลดปากกระบอกที่จ้องไปข้างหน้าลงแนบขา ตัวแข็งทื่อ ใบหน้านิ่งจ้องประสานสายตากับอสุรกายหนังหุ้มกระดูกที่ยืนจ้องอยู่ตรงหน้า กลิ่นสาบโชยคละคลุ้งไปทั่ว ร่างอัปลักษณ์แสยะริมฝีปากเหมือนจะสื่อสารกับทหารทั้งหก แต่เสียงที่ควรจะออกจากริมฝีปากของมัน กลับกลายเป็นเสียงที่ออกจากริมฝีปากของพลสมศักดิ์ ท่านผู้มาจากเมืองเจริญทั้งหก โปรดช่วยพวกเราด้วย